Robot love.
แหม โยไฮ วันนี้ก็อยู่กับ Ployiing วันนี้เราจะมา Survivor เดี่ยว ก็มันเป็นวันว่างๆอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร เดี๋ยวก็ทำ part ยาวๆ เดี๋ยวก็อยู่กันยาวๆอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดเองอีกที น่าจะเกินชั่วโมงอ่ะแหละ เพราะมันเป็นเวลาว่างช่วงปิดเทอมอ่ะเนาะ ไม่มีงาน ไม่ต้องทำอะไร ว่าง เออ เราได้ไม้ละ คิดง่ายๆ โยน เก็บ ปันชิเมน <laughs> เดี๋ยวทำให้มันครบ เดี๋ยว เวอร์ก็อยู่แค่นี้แหละ ไม่ได้ทำอะไร ตัดไม้ <laughs> สร้างบ้าน ไม่รู้ว่าเพื่อนหายไปไหนหมด ทิ้งกันไปหมดเลย นั่น พูดถึงแล้วทักกัน ทีชวนตั้งนานนะไม่มา เอาอย่างนี้แหละ เราไม่ต้องตอบ เราไม่ต้องไปตอบเขา แล้วก็เล่นอยู่กันเงี้ย เออ ง่ายดี เพิ่ง นี่เพิ่งแบบเพิ่งสร้างโลกมาแล้วก็เปิดคลิปมาแล้วก็ตัดไม้เอาเลยเนี่ย คือมันเป็นอะไรที่โคตรจะว่าง คือสร้างปุ๊บแล้วก็แบบมาเล่นปั๊บไม่ต้องรอใครไม่ต้องทำอะไร <laughs> ก็ฟังพลอยบ่นไปแล้วกันนะ แม่ก็ทำงาน ป๊าป๊าก็ทำงาน ว่าง พี่สาวก็ไม่อยู่ มีปะล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสร้างบ้านที่ไหนดี โอ้ดีวัว โอ้หวัดดีเจ้าวัว โอ้วัวมีเลือดอยู่แค่สิบเหรอ น้อยก่อนเราตั้งครึ่งนึงแน่ เดี๋ยวเราหาที่สร้างบ้านดีๆดีกว่า มันต้นไม้สูงนี่ ไม่น่าตัดบล็อกนั้นออกเลย บล็อกสุดท้ายไม่ถึงแน่ เฮ้ย พอดีว่ะ เจ๋งเจ๋ง นี่ ต้นไม้มี คือต้นไม้ก็มีตั้งเยอะตั้งแยะนะ เลือกตัดอยู่แค่เนี้ย ได้ยินเสียงบล็อกไหม ปรับอีกก็ได้ สามสิบ อืม โอเค ชัดเจน อืม สร้างบ้านตรงไหนดี นี่มีเห็ดด้วย เดี๋ยวเอาเห็ด เอาเห็ด เอาเห็ด นี่ พวกเสียงทุบหญ้า ทุบพวกเห็ดอะไรพวกนี้มัน เสียงดังกว่า ฮะ พื้นที่เป็นสีฟ้า What? อ๋อ หมอก โห ก็นึกว่าอะไร งงเลย หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง จะมีแมปใหม่ <laughs> ก็คงไม่อัปเดตเพิ่มแล้วล่ะ แต่ครั้งต่อไปรอ หนึ่งจุดเก้า ไม่รู้ทำไมเล่น หนึ่งจุดเก้า แล้วมันลื่นกว่า หนึ่งจุดแปด ก็ไม่รู้ มันเพี้ยนหรือว่า อะไรสักอย่างนี่แหละ รู้สึกลื่นกว่าจริงๆนะ คือไปลองแล้วอะ แต่มันเป็นเวอร์ชั่นแค่ทดลองเฉยๆอะ มันยังไม่ถึงกับเป็นเวอร์ชั่นแบบที่เขาปล่อยออกมาให้เล่น ไม่ดังไปปะเนี่ย คงไม่ดังมั้ง ฮะ เปิดคลิปมาก็จะเย็นแล้วเหรอ ไม่ไวจังอะ อะไรวะ เปิดมาปุ๊บก็จะเย็นแล้ว คือเวลามันไวหรือว่าเราช้าวะ อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ อันนี้ก็คงอีกยาวแหละ ปิดเทอมมีเวลาให้ลงเยอะแยะ แล้วก็ใช้เวลา render ครึ่งวัน <laughs> ปล่อยวันละ part เป็นอะไรที่สะดวกแล้ว ใช่ไหมวัว บายบายเจ้าวัว เราอยู่แถวนี้น่าจะดีนะ ดูดิ อุดมสมบูรณ์นะแก นี่มีดอกไม้ด้วย มีดอกไม้ด้วย ดอกไม้ เก็บเพื่ออะไรอ่ะ เอาไว้ย้อมเหรอ ช่างมันเถอะ สวัสดีวัว ไง ไอ้ตรงนี้มีเคลย์ด้วยแหละ เดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่แถวนี้ดีกว่า เนี่ย เดี๋ยวสักวันนะ ภูเขาเว้ย ตรงเนี้ยมันจะหายไป อะไรวะ เนี่ยสักพักภูเขาตรงเนี้ยมันจะหายไป <laughs> ไม่ต้องสงสัยเลยว่าใครทำ เราทำเอง บ้านหรูๆทำไงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ชาตินี้เราต้องทำบ้านหรูๆให้ได้เว้ย ไม่ต้องถึงขั้นใหญ่มากอ่ะ แต่เราแบบอยากทำให้มันสวยอ่ะ คือเราแบบตั้งแต่เล่น Minecraft มานะ ไม่เคยทำบ้านสวยสักทีอ่ะ ทำข้างในสวยอะ แต่ข้างนอกไม่สวย ซูก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเหมือนกัน พอเวลาแบบจะสร้างจริงๆนะเว้ยมันคิดไม่ออก แต่พอแบบตอนจะไปนอนอย่างเงี้ย แล้วมันคิดออกแล้วคือแม่ไม่ให้เล่น What? อดไป อืม เอ๊ะ นี่มันเวลาถึงเวลา คือตอนนั้นมันจะมืดหรือว่าเราอยู่ใต้ต้นไม้วะ อ๋อ เพิ่งจะเที่ยง โหย เราก็นึกว่ามืดแล้ว สะดุ้งแป๊บ Survival อยู่รอดไปเรื่อยๆ หวังว่าคงจะอยู่รอดอีกนานนะ เดี๋ยววันหลังค่อยทำโปรเจกต์ hardcore แต่คอนี้ คอนี้ เดี๋ยวตอนนี้ก็เล่นอะไรเล่นๆไปก่อน <laughs> ยังไม่ได้คิดเลยว่า hardcore มันจะทำอะไรเป็นอันดับแรก เคยลองเล่นนะ ก็ไม่ตายสักที ก็มันไม่ได้ออกไป survival เลยอะ คืออยู่แต่ในบ้านอะ สร้างบ้านเสร็จก็อยู่ในเหมือง ไม่รู้เป็นโรคอะไร อยู่แต่ในเหมือง ไม่ไปไหนด้วยนะ นี่ต้นไม้ เราอาจจะพูดดังบ้าง เบาบ้าง มันก็แล้วแต่จังหวะอะ มันกลายเป็นความเคยชินไปแล้วล่ะ นี่ทำกล่อง เดี๋ยวไม้สีอันนี้เก็บเอาไว้ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวค่อยเราไป เดี๋ยวเราค่อย ไม่ใช่ค่อยเรา <laughs> พักนี้ชอบพูดลิ้นพันกันบ่อยมากอะ นี่ แล้วเราก็ทำ เราจะทำอะไรวะ ทำดาบ เออ แค่นี้ลืม เอากล่องมาด้วยนี่นะ กล่อง นี่แน่ นั่นแหละ เยี่ยม เสียงบล็อกดังไปปะ รู้สึกเหมือนมันดังไงก็ไม่รู้อะ แต่พอไปดูในคลิปแล้วมันเบานะ เราน่าจะมีปัญหากับคอมเราเองแล้วล่ะ อ๋อ รู้แล้วว่าจะทำอะไร เราจะทำไอ้นี่นี่หว่า เราจะทำที่ขุด เฮ้ย พั่ว เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้ นี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการ สร้างบ้านอยู่บนภูเขาคงไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเลี้ยงสัตว์อยู่ข้างล่างก็ได้ มีแม่น้ำอุดมสมบูรณ์หรอก หรือไม่ก็ถ้าทำเป็นพื้นที่ลอยฟ้า เดี๋ยวก็เดี๋ยวพยายามจะหาอะไรไปไว้ด้านล่างๆอ่ะ มันจะได้ดูแบบ ไม่ลอยแบบแปลกๆอ่ะ คืออยู่ดีๆบล็อกลอยได้ว่ามันแปลกปะ แปลกเนาะ เออ เดี๋ยวทำการขุดตรงนี้ให้หมดก่อน มันดังอ่ะ หนวกหูอ่ะ คือมันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง โอ้ เหลือห้าสิบพอ ค่อยรู้สึกดีหน่อย คือก็ไม่รู้หรอกนะว่าบล็อกคือมันดังไปสำหรับใน Minecraft หรือเปล่า แต่มันก็อย่างน้อยก็ดูดีในระดับหนึ่งอะ <laughs> เดี๋ยวระหว่างขุดเราจะสร้างบ้านแบบไหนดีวะ สร้างบ้านกี่ชั้นดีอะ สองชั้นปะ หรือว่าทำไงดี กี่ชั้นดีอะ แบบต่อลงไปข้างล่างแล้วทำเป็นระเบียงปะ อะไรอย่างงี้หรอ หรูไปปะวะ หรือว่าเราต้องใช้เวลาอีกเยอะเลย น่าจะเยอะนะ แถวนี้วัวเยอะ เออ นี่เรามีแอปเปิลอยู่ในตัวด้วย น่ามาจากในกล่องชูชีพแน่ๆเลย ก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาเรียกกล่องอะไรอะ แต่ ก็นะ มันช่วยชีวิตเราได้อะ รู้สึกพูดคนเดียวเหมือนเป็นบ้า นานๆทีได้มาแคสเกมรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ตัวเองแม่งพูดคนเดียวได้ว่ะ เออแม่งเจ๋ง คือแบบอยู่ไปนานๆนะ คือแม่จะหาว่าเราเป็นบ้าเว้ยแบบลูกพูดอะไรอยู่คนเดียว อืม เราก็บอกไปนะบอกคุยอยู่กับเพื่อนแล้วแม่เขาก็จะบอกว่าคุยอะไรนักหนา นั่นสินะคุยอะไรนักหนา แต่แล้วนี่เราบ่นอะไรวะ โอเคเรามาทำกันขุดต่อ บ้านเราทำเป็นไม้แบบไม้เมืองหนาวงี้เนาะ เออแถวนี้ไม่มีแกะเลยอ่ะ นี่เราตั้งเป็นอะไรไว้ easy เหรอ เราต้องเป็น normal เว้ย พระจันทร์ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราจะอยู่ที่นี่แหละ เราจะลงหลักปักฐานสร้างบ้านอยู่ณที่นี้ โย วัวเต็มเลย เราคงมีอาหารชูชีพไปอีกหลายวันแน่ๆ อาหารช่วยชีวิต Minecraft นี่สุดยอดมากอะ แค่กินก็แบบ แค่กินเลือดก็แบบสามารถเต็มอะ น่าจะแบบสมัยก่อนเนาะ กินปุ๊บเพิ่มปั๊บ เดี๋ยวนี้แม่งต้องเทอาหารเต็มก่อนแล้วเลือดค่อยๆเพิ่ม ก็รู้สึกก็เออมันก็ยัง อย่างน้อยมันก็สมจริงเรื่องเลือดแล้ววะ ค่อยๆเพิ่มไป รับสารอาหาร ขึ้นมาทำไม รับสารอาหารแล้วก็แบบ อยู่รอดได้อะไรอย่างเงี้ย หวังว่าคงไม่มีอะไรอยู่ตัวอะไรอยู่แถวนี้นะ นี่ก่อนอื่นเลย เราจะเอาต้นไม้นี่ไว้ตรงนี้ นี่ เราจะทำเป็นต้นใหญ่กัน นี่แน่ ไม่ เราต้องขึ้นมาให้ได้เว้ย อย่างน้อยมันก็ต้องได้อะ อ้าว เฮ้ยทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ อยู่ใกล้แค่นี้เองไม่ยังกระโดดไม่ได้อะ ติดอะไรอะ ติดบล็อกข้างบนเหรอ เอ้าเลย <laughs> What the ไม่น่าเงยหน้าขึ้นไปดูเลย เราควรจะไว้ใจ เราควรจะไว้ใจตัวเองมั่งนะ นั่นไง โอ้ยไม่โดดมาเล่า นี่แน่ เว็บ อ้า ได้แล้ว นี่ โหกว่าจะขึ้นได้เว้ย มันเป็นคนที่กระโดดไม่เก่ง ไม่ต้องหวังอะไรมากหรอก เฮ้ย วัวมันเยอะจริงๆนะเนี่ย ถ้าเราจัดการไปสักตัวสองตัวก็ไม่เป็นไรหรอก เราต้องมีแกเอาไว้กินเพื่อความอยู่รอดเว้ย นายไม่ต้องห่วง นายโดนกินแน่ๆ <laughs> โหดร้าย เอ๊ะ ได้ยินเสียงแมงมุมว่ะ นี่ไง ตัวการ นี่ นี่ เอ๊ะ น่า เฮ้ย เลเวล งอ เลเวลไม่ถึงหนึ่งด้วย เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเกล เย้ เฮ้ย ต้นไม้ร่วงเต็มเลย เออว่ะ เราจะสร้างบ้านไม่ใช่หรอ ก่อนอื่นเว้ย เราต้องออกแบบบ้าน บ้านเราไว้ไงดีอะเนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยวลงไปเป็นระเบียงแล้วกัน นั่นมันคลิปปี้นี่นะ เดี๋ยวตรงเนี้ยลงไปเป็นระเบียง ระเบียงสูง สูงประมาณนี้แหละ ได้แล้ว พี่บี้ แกเป็นแค่บาร์บี้ ไม่ต้องมายุ่งกับฉัน นี่นะ ทำไมเลือดแกต้องเข้าฉันด้วย ตีก็ตีแรงกว่า ไม่เข้าใจกันเลยจริงๆ โอ้ไม่ ซอมบี้เด็ก อุ๊ย อีอี อ้าว ตอนนี้ ถ้าเราปล่อยอาวุธปุ๊บมันถืออาวุธแทนเลยนะ ทำไมซอมบี้มันเกิดเยอะจังวะ มีเวลาให้พักกินข้าวมั้งแด่ ฮะ โอ้ นี่มันน้องคริปปี้นี่หว่า เอาไป โอ้ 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 โอ้ย เราน่าจะฆ่าวัวเอาอาหารตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย ไม่น่าเลย เฮ้ย แต่อยู่ในน้ำเราได้เปรียบกับซอมบี้นะเว้ย ตัวเนี้ย เฮ้ย เราได้ของดีเว้ยแก เราได้มันฝรั่ง นี่แหละ เดี๋ยวเราเก็บเอาไว้ โห เปิดมาพันแรกก็ได้มันฝรั่งเลย โอ้ รู้สึกดีว่ะ รู้สึกโคตรดีอ่ะ อืม แล้วเรากบแค่นี้พอก็ได้ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องสร้างบ้านอยู่แล้ว คลิปปี้ทำประโยชน์ดีมาก เราไม่ต้องขุดดิน เย้ ดีใจทำไม จะดีใจเพื่ออะไรวะ นี่ เดี๋ยวเราทำระเบียง ระเบียงลงไปประมาณไหนดีอะ เราต้องลองขุดดูเว้ย พาร์ทแรกเปิดมาเราก็สร้างบ้านเลยเหรอ เรายังไม่ได้ขุดหินเลยนะ แต่ช่างมันเถอะ นี่ เดี๋ยวตรงนี้เริ่มลงไปใช่ไหม เหมือนได้ยินเสียง Enderman แถวนี้นะ หวังแค่มันไม่มาก็พอ แค่นั้นก็รู้สึกดีแล้ว ว้าย Enderman นั่งโง่ไม่ เราจะทำการคิว Enderman ด้วยดาบไม้ เอ้ามองดิ อุ้ยชิบหายแล้ว มันจะมาปะวะ นี่ไม่ไม่มาว่ะ เฮ้ย Enderman ไม่มา เอ้ยเจ๋งอะ ทำไมมันไม่มา อุตส่าห์เรียกแล้วนะ หรือว่าขึ้นมาไม่ได้ มันก็วาร์ปได้ไม่ใช่หรอ เฮ้ย Enderman วาร์ปได้ดิ เราเราก็มองหน้ามันแล้วอ่ะ เออนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวสักพักมันคงวาร์ปมา เสียงแสบหูมาก ไม่ขึ้นมาว่ะ ไป มองหน้าหาเรื่องเหรอ มาหันหลังให้เลยเนี่ย วิ่หันหลังให้เลยเนี่ย ไม่มาหน่อยเหรอ เดี๋ยวต้องเรารอสักประมาณสามสิบวิมั้ง เดี๋ยวมันก็หายโกรธเองแหละ มั้งนะ น่าจะใช่นะ Enderman แกไม่ใช่คนที่ชอบจองล้างจองผลาญได้นานขนาดนั้นไม่ใช่หรอ หรือว่าแกเป็นงั้นไปแล้ว ไม่ Enderman อย่าทำร้ายเราเลย ยังไม่หายอีกหรอ ยังมันน่าจะเกินเวลาแล้วนะ นี่หายหน่อยดิ โห เราเป็นเพื่อนกันเว้ย ไม่หายว่ะ เอาวะ อุ้ยตีแรงว่ะ